สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง และก็สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้พบกันอีกครั้งในบทเรียนบทที่สาม เรื่องเพื่อนกัน แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนเนื้อหาบทเรียนนั้น เราจะมาอ่านคำใหม่ในรู้จักคำนำเรื่องก่อนนะคะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ รู้จักคำนำเรื่อง เรามารู้จักคำศัพท์คำแรกนะคะ คือคำว่าไก่ กอไอไก่ ไม้เอกไก่ นักเรียนสะกดตามคุณครูนะลูกนะ กอ ไอ ไก่ ไม้เอกไก่ นักเรียนฝึกสะกดคำเลยค่ะ คำต่อไปนะลูกนะ คำว่า ลูกช้าง ลอ อู กอ ลูก ชอ อา งอ ช้าง ไม้โท ช้าง ทีนี้หนูฝึกสะกดคำตามคุณครูนะลูกนะ อ่ะ พร้อมค่ะ ลอ อู กอ ลูก ชอ อา งอ ช้าง ไม้โท ช้าง ลูกช้าง อ่ะ หนูฝึกสะกดเลยลูก คำต่อไปเลยค่ะ คำว่า ชู ชอ อู ชู หนูสะกดตามคุณครูนะลูกนะ ชอ อู ชู นักเรียนฝึกสะกดคำเลยค่ะ คำต่อไปค่ะนักเรียน คำว่าจ้อง จอ อ งอ จอง ไม้โทจ้อง หนูฝึกสะกดตามคุณครูนะลูกนะ จอ อ งอ จอง ไม้โทจ้อง อ้าว นักเรียนฝึกสะกดได้เลยค่ะ คำต่อไป ร้อง รอ อ งอ รอง ไม้โท ร้อง หนูฝึกสะกดตามคุณครูนะลูกนะ รอ อ งอ รอง ไม้โท ร้อง ฝึกเลยค่ะ ฝึกให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนะคะ คำต่อไปค่ะคำว่า เรียก รอ เอีย กอ เรียก หนูฝึกตามคุณครูนะลูกนะ รอ เอีย กอ เรียก อ้าว หนูฝึกสะกดกันเลยค่ะ ฝึกดังๆให้คุณพ่อคุณแม่ได้ยินด้วยนะลูกนะคำต่อไปเลยค่ะ เพื่อน พอ เอือ นอ เพื่อน ไม้ เอก เพื่อน ทีนี้หนูสะกดตามคุณครูนะลูกนะ พอ เอือ นอ เพื่อน ไม้ เอก เพื่อน อ้าว หนูหนูฝึกสะกดเลยค่ะ สะกดเสียงดังๆนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ได้ยิน จะได้รู้ว่าหนูออกเสียงถูกต้องหรือเปล่านะคะคำต่อไปค่ะคำว่าเด็ก ดอ เอะ กอ เด็ก หนูสะกดตามคุณครูนะลูกนะ ดอ เอะ กอ เด็ก อ้าว หนูฝึกสะกดเลยค่ะ ท่านผู้ปกครองคะคำศัพท์ต่อไปนี้ เวลาอ่านเราจะฝึกอ่านเป็นคำ แต่ว่าคุณครูจะฝึกให้นักเรียนอ่านแบบสะกดคำให้ได้ก่อนนะคะ ถ้านักเรียนอ่านได้ถูกต้องแล้ว ให้ผู้ปกครองช่วยฝึกนักเรียนให้อ่านออกเสียงเป็นคำ โดยไม่ต้องสะกดนะคะ พา พอ อา พา อ่านว่าพา ไป ปอ ไอ ไป อ่านว่าไป ตัว ตอ อัว ตัว อ่านว่าตัว โต ตอ โอ โต อ่านว่าโต เรา รอ เอา เรา อ่านว่าเรา กอ อะ นอ กัน อ่านว่ากัน เป็น ปอ เอะ นอ เป็น อ่านว่าเป็น อ แอ กอ แอก ไม้ตรีแอก อ แอ กอ แอก ไม้ตรีแอก อ่านว่า แอก แอก นักเรียนทราบแล้วใช่ไหมคะว่าคำศัพท์ที่เราจะต้องอ่านเป็นคำนั้น ถ้านักเรียนอ่านเป็นคำไม่ได้ นักเรียนจะสะกดอย่างไร ในคำเหล่านั้น นักเรียนฝึกกันมาบ้างแล้ว เรามาฝึกอ่านเป็นคำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นให้หนูฟังคุณครูหนึ่งเที่ยว แล้วอ่านตามคุณครูในเที่ยวที่สองนะลูกนะ อ่าเริ่มเลยค่ะ พา พา ไป ไป ตัว ตัว โต โต เรา เรา กัน กัน เป็น เป็น แอกแอก แอกแอก นักเรียนฝึกอ่านเป็นคำเลยค่ะ เด็กๆ คะ เป็นยังไงบ้างคะ หนูอ่านจบแล้วใช่ไหมลูก อ่านได้คล่องกันหรือยัง ถ้าเราอ่านได้แล้ว เรามารู้จักความหมายของคำศัพท์ในรู้จักคำนำเรื่องกันนะคะ แต่ว่าคุณครูจะเป็นคนบอกความหมาย ส่วนหนูๆทำท่าประกอบความหมายของคำศัพท์นะคะ เอ๊ะ แล้วหนูจะรู้ได้ยังไงว่าหนูทำถูกหรือเปล่า ต้องให้คุณพ่อคุณแม่มาช่วยดูค่ะ ตอนที่หนูทำท่าประกอบความหมายของคำศัพท์นะคะ คำแรกเลยค่ะ ไก่ ไก่หมายถึงสัตว์ปีก จำพวกนก สามารถบินได้ ออกลูกเป็นไข่แล้วก็ฟักออกมาเป็นตัว นักเรียนลองทำท่าไก่ให้คุณพ่อคุณแม่ดูสิลูก ลูกช้าง ลูกช้างก็คือลูกของช้างที่ยังไม่โต นักเรียนลองทำท่าช้างสิคะ เอ๊ะ ใครจะเป็นช้างใบโบก หรือช้างใบบัว ทำเลยค่ะ คำต่อไป คำว่าชู ชูก็คือยกขึ้นสูงกว่าระดับเดิม เช่น นักเรียนชูมือขึ้น นักเรียนก็ชูมือขึ้นให้สูงกว่าศีรษะของตัวเองนะลูกนะ ลองทำดูสิคะ ต่อไป จ้อง จ้องก็คืออาการเพ่งดู หรือตั้งใจดูดูแบบไม่วางตาเลย นักเรียนลองจ้องดูอะไรสักอย่างสิคะ จ้องหน้าคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ค่ะ นั่นแหละค่ะ เขาเรียกว่า จ้อง คำต่อไปเลยค่ะ คำว่าร้อง ร้องก็คือการเปล่งเสียงดังออกมา เอ๊ะ นักเรียนร้องอะไรได้บ้าง ร้องเพลงได้ไหมคะ ร้องไห้ล่ะ นักเรียน ร้องเลยค่ะ จะร้องอะไรก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะคำว่าเรียก เรียกก็คือการเปล่งเสียงออกชื่อดังๆ เพื่อให้บุคคลนั้นมาหาเรา เช่น กุสุมา กุสุมามาหาคุณครูหน่อยลูก นักเรียนอาจจะทำท่าประกอบการเรียก โดยใช้มือกวัก กวักมือเข้าหาตัวเองนะคะ นักเรียนลองฝึกทำสิคะ จะเรียกใครก็ได้ เรียกคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ค่ะคำต่อไปค่ะคำว่าเพื่อน เพื่อนก็คือผู้ที่เรารักใคร่ ชอบพอกัน คุ้นเคยกันอย่างดี หรือผู้ที่เราอยู่ด้วย เพื่อให้คลายเหงา หรืออุ่นใจ นักเรียนมีเพื่อนไหมคะ เพื่อนของนักเรียนคือใคร อาจจะเป็นเพื่อนที่อยู่ในห้องเรียนของเรา อาจจะเป็นเพื่อนรุ่นพี่ อาจจะเป็นเพื่อนรุ่นน้อง หรืออาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้นะคะ ถ้านักเรียนมีเพื่อนลองบอกคุณครูหน่อยสิคะว่า เพื่อนของนักเรียนชื่ออะไรกันบ้างคะ ต่อไปค่ะ เด็ก เด็กก็คือคนที่มีอายุน้อย เช่น นักเรียนก็ยังเป็นเด็กนะคะ ส่วนคนที่มีอายุมากเราก็เรียกว่าผู้ใหญ่ เช่นคุณครู คุณพ่อ คุณแม่แบบนี้เป็นต้นนะคะคำต่อไปค่ะคำว่าพา พาแปลว่านำ นำไปหรือนำมา เช่น หนูพาเพื่อนมาหาคุณครู อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ไปค่ะคำว่าไป ไปก็คือการเคลื่อนออกจากที่เดิม การเดินทาง เช่น นักเรียนไปโรงเรียน อย่างนี้เป็นต้น นักเรียนลองทำท่าไปสิคะ ตัว ในที่นี้เราใช้เป็นคำลักษณะนาม เรียกแทนชื่อของคน สัตว์ หรือสิ่งของ เช่น ช้างหนึ่งตัว อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปคำว่าโตนะคะ โตหมายถึงมีขนาดใหญ่กว่า เมื่อเทียบกัน เช่น พี่ตัวโตกว่าน้อง อย่างนี้เป็นต้นนะลูกนะคำต่อไปค่ะคำว่าเรา เรานี่ก็หมายถึงคนหลายคนซึ่งอยู่รวมกัน ซึ่งรวมกับตัวผู้พูดด้วยนะคะ เช่น เพื่อนของเรา ก็หมายถึงมีเราอยู่ด้วย มีเพื่อนของเราอยู่ด้วย เพื่อนของเราชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปคำว่ากันค่ะลูก การนี้ในที่นี้เป็นคำที่บอกว่าเรากระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดร่วมกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป เช่น หนูกับเพื่อน เล่นด้วยกัน หนูกับเพื่อน กลับบ้านพร้อมกัน อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปค่ะคำว่าเป็นคำว่าเป็น เป็นคำที่แสดงว่าคำสองคำ คนสองคน สิ่งของสองอย่าง มีความสัมพันธ์กัน เช่น หนูเป็นลูกของคุณพ่อกับคุณแม่ หนูเป็นหัวหน้าห้อง อย่างนี้เป็นต้นนะคะ คำสุดท้ายนะลูกนะ คำว่าแอกแอก เอ๊ะ แอกแอกเป็นเสียงอะไรคะ แอกแอกเป็นเสียงร้องของลูกช้างนั่นเอง ช้างใบโบกกับช้างใบบัว ร้องแอกแอก นักเรียนลองออกเสียงร้องแอกแอกสิคะ เพราะว่าเป็นเสียงเพื่อนของพวกเรานั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะนักเรียน การอ่าน รู้จักคำนำเรื่อง คุณครูฝากนิดนึงนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ เมื่อนักเรียนอ่านได้ อ่านเก่ง และเข้าใจความหมายของคำศัพท์แล้ว นักเรียนนำความรู้ไปใช้ในการอ่านเนื้อเรื่องในบทที่สามเรื่องเพื่อนกัน ซึ่งเราจะเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ